สวัสดีค่ะทุกคน Chubby P กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาหวีด OscarWang กันอีกแล้วจ้า ทางช่องพยายามจะเอาข่าวที่มีมูลมากที่สุดมาพูดนะคะ อย่างของน้องออสการ์วันนี้เราเอาข้อมูลมาจาก IG ของน้องทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่โดนว่ามั่วหรือว่าอะไรนะคะ ต่อไปเราจะไม่ให้โดนข้อครหาว่าเราเก็บข้อมูลไม่ครบหรือว่าช้านะคะ พยายามมากเลยนะคะ จริงๆแอดมินดูที่ IG ของออสการ์หวังมาตลอดนะคะ ติดตาม IG ของน้องมาตลอดตั้งแต่เริ่มเปิด IG เลยว่าง่ายๆ อย่างน้อยๆแอดมินก็ follow ถูก IG นะคะ ไม่อยากจะเมาเลยขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ มีเพื่อนสนิทของออสการ์ในรายการช่วงคนหนึ่งไปติดตามบล็อกของแฟนคลับ หรือว่าเป็น IG ของคิดว่าเป็น <laughs> IG ของออสการ์ค่ะ กว่าจะมาติดตามที่เป็น IG Official จริงๆ ก็ไปติดตามบล็อกของแฟนคลับอยู่นานเหมือนกัน อันนี้น่ารักมาก แต่ว่าแอดมินติดตามถูกบัญชีอยู่นะคะ ที่จะมาอัปเดตวันนี้ก็คือ OscarWang นะคะ จะมีเพลงออกมาเร็วๆนี้โดยล่าสุด น้องก็ค่อยๆปล่อยภาพในห้องอัด ในห้องซ้อม แล้วก็แบบดูเหมือนแบบเป็นการทำเพลงอยู่ ซึ่งล่าสุดมี teaser ออกมาแล้วนะคะ น้องปล่อยใน IG ตอนนี้เรามาลุ้นแล้วก็คอย support น้องกันต่อไปนะคะ เท่าที่ดูจาก teaser ที่น้องปล่อยออกมานะคะ แอดมินคิดว่าจะเป็นสไตล์ที่น้องชอบก็คือแบบแนวฮิปฮอป คิดว่าเพราะว่าไม่รู้สิ ทุกคนลองไปฟัง teaser ดูนะคะ เดี๋ยวแอดมินเอา teaser ลงให้ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ความคืบหน้า สามารถ search IG ที่แอดมิน cap รูปมาประกอบนี้ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องออสการ์นะคะ เขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะ ถ้าใครยังไม่รู้ จริงๆมีมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่ากลัวว่าแฟนคลับจะไม่รู้บางท่านนะคะ ก็ฝากไป follow ช่องของน้องด้วยนะ แล้วก็เท่าที่คิดนะคะ คิดว่าน้องอาจจะปล่อยเพลงออกมาทางช่อง YouTube ของตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือน้องยังมีค่ายอยู่ อันนี้เราต้องสืบเพิ่มมาอีกนะคะ เดี๋ยวถ้าแอดมินสืบมาได้ว่ายังไง เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บเงิน ปั๊มอัลบั้มให้น้องด้วยนะคะ เผื่อถ้ามีอัลบั้มหรือมีช่องทางในการ support อะไรน้อง ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องออสการ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Chubby P สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ